สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตะเล็กจะพามาดู blackberry นะครับ blackberry หน้าร้อน นะครับ ที่สวนเพาะรักลูกใหญ่มากครับเพื่อนๆ ขอบอกเลยเนี่ยฮะดูลูกเขา ลูกเบ้อเร่อเลยเดี๋ยวผมเก็บให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยครับไม่น่าปลูกเหรอ กินได้เลยครับเนี่ย หวานจัด เต็มปากเต็มคำครับพี่น้องครับ เนี่ยปลูกในกระถางนี่ครับ และอีกส่วนหนึ่งที่ปลูกในร่องเดี๋ยวตะเล็กพาไปดู ก็เริ่มทยอยสุกแล้ว มันผ่านมาได้3 เดือนแล้วเนาะผมทำสาวตอนเดือนมกรานะฮะ นกเริ่มขโมยกินแล้วเนี่ย นะครับเริ่มสุกกันแล้วนะครับ มีให้ชม ยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง เพื่อนๆมาดูเอาเนาะ เนี่ยมาเลือกเก็บเอาใครมาก็เรียนเชิญเลย ครับ หลังจากที่เราทำสาวแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เด็ดยอด พอเราเด็ดยอดปุ๊บนะครับเขาก็จะแตกนิ่งเลย มาอย่างนี้เลย ลูกก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมากันเยอะพอสมควร เสียอย่างเดียวที่นี่มันแล้งจัดนะถ้ามัน ไม่แล้งเหมือนที่อื่นนะโอ้โหจะเอาขนาดไหนเนี่ย ลูกไม่ใช่เล็กนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปลูกไว้ก่อน เผื่อจะมีคนมาจะได้ชิมกันพรุ่งนี้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวให้ดูอะโวก็ติดเยอะนะเนี่ยอะโวคาโดก็ติดเยอะนะ ก็ปลูกสลับกันนะฮะ ส่วนทางนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้น้องอุทิศแสงคำเขาดูว่าไอ้กิ่งที่น้องเขาให้มาวันนั้นนะฮะตอนนี้ผมเอามาฝาก ต้น ใหญ่ไว้นะฮะเริ่มติดพอสมควร เนี่ยมาดู blackberry เราดีกว่าเนาะเพราะว่าเริ่มต้นจาก blackberry ดู blackberry นี่ฮะเริ่มสุกกันพอสมควรแล้วแหละ ก็มีให้เก็บนะครับเพื่อนๆมีให้ชิมแต่ยังไม่ได้ขาย ก็ประมาณนี้ครับ blackberry หน้าแล้งได้ขนาดนี้เราก็โอเคละ ก็ติดพอสมควร โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ให้ดูแค่นี้ก่อน สวยมากครับ